ก็น้องกาสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง BreeS Channel นั่นเองนะครับผมก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ตามปกคลิปเลยนะครับในส่วนท่าปักธงนะครับกลับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับที่หลายคนรอคอยกันมาแสนนานนะครับวันนี้เนี่ยกลับมาเป็นที่เรียบร้อยนะพี่ก็รอเหมือนกันนะครับสำหรับท่าปักธงนะครับเดี๋ยวพี่จะว่าจะเติมอีกสักนะครับผมอีกสัก1,000เพชร2,000เพชรนะครับให้ถึง100,000เพชรนะครับผมนะเฮ้ยไม่อยู่เลยน่าจะ10,000นะครับผมนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวพี่มีงบประมาณ 90,000 นี่แหละนะครับเดี๋ยวพี่ไปจัดนะครับท่าปักธงนะครับใครที่อยากดูแล้วว่าเป็นกิจกรรมอะไรมาวันไหนอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปดูกันเลยว่าเขาอัปเดตเข้ามายังไงนะครับในส่วนนี้แล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาหรือเปล่านะครับไป ก่อนจะรับชมกันก็ขอคนละ1แชร์กันด้วยนะครับมาก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพี่ขอพาไปดูในส่วนกิจกรรมนะครับที่อัปเดตมาใหม่ล่าสุดกันก่อนนะครับก็มีไม่กี่อย่างหรอกนะครับก็จะอยู่ในส่วนร้านค้าแล้วก็กล่องอาวุธนะครับผมนี่อยู่ตรงนี้ นะครับเป็น skin ปืนนะครับลวดลายใหม่เลยที่อัปเดตเข้ามาใหม่ก็จะเป็นฟาราไฟตัวนี้นี่นะครับแล้วก็จะมีตัวนี้นี่นะครับ2กระบอกนะครับผม ตัวนี้ค่า stat ก็คือ damage บวก1นะครับความเร็ว reload -1นะครับผมแล้วก็ความแม่นยำบวกอีก2นั่นเองนะครับเท่ๆแจ่มๆกันไปเลยทีเดียวนะครับใครที่อยากได้ก็มาลองสุ่มกันดูนะครับกล่องละ60เพชรเท่านั้นนะครับ rate drop เท่าไหร่rate drop skin ปืนตัวนี้นะครับผม rate drop อยู่ที่ 1% นะครับส่วนสีฟ้า rate drop อยู่ที่ 2% นะครับแล้วก็ rate drop บัตรทดลองนะครับบัตรทดลองอยู่ไหนเห็นมีเลยนะครับบัตรทดลองอยู่ที่ 97% ครับโอ้โหเยอะเกินนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วก็จะมีในส่วนกิจกรรม top up นะครับแฟชั่นหมวกสุดน่ารักนะครับเป็นหมวกน้องช้างแล้วก็โลมานั่นเองนะครับนี่นะครับราคา1เพชรเท่านั้นโอ้โหถูกจัดๆเดี๋ยว ทำไมในนี้บอก1เพชร แต่ ข้างในเป็น 99 เพชรวะเนี่ยโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับใครอยากได้ก็มาลองสุ่มกันดูนะครับผมเนาะแล้วก็กิจกรรมอื่นๆไม่น่าจะมีแล้วส่วน กิจกรรมนะผึกคิตตันนะครับเศษผึกคิตตันจะอัปเดตเข้ามาในวันที่8นั่นเองนะพี่ก็สอนหาไปแล้วเมื่อลงคลิปเมื่อช่วงเที่ยงๆนะครับก็ไปดูได้นะครับผมสำหรับวิธีการหาเนาะพี่ก็สอนไว้ละเอียดเลยในส่วนนี้นะครับผมทีนี้ แล้วก็เดี๋ยวพี่ขอกดรับโทเค็นก่อนโทเค็น2022 ตอนนี้หาย bug เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับอยู่ในส่วนกิจกรรม New Age แล้วก็ Map Hop นั่นเองครับนี่นะครับอยู่ตรงนี้นี่นะครับใครที่ยังไม่ได้เล่นเนี่ยยังไม่รับของฟรีรีบมาเลยนะครับผมพี่มีสอนในช่องนะครับตอนนี้พี่เหลืออีก3ช่องนะครับน่าจะเล่นอีกโบย่า1เกมก็ได้แล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมนะครับเล่นโบย่า แล้วก็ สังหารศัตรู3คนในแผนที่ใหม่แล้วก็เล่น3เกมในแผนที่ใหม่ก็ได้แล้วนะครับมากดปั๊บก็ได้รับของฟรีทั้งหมดนี้เลยนะครับก็คือจะปลดล็อกทั้งหมด7ครั้งนะครับก็ได้รับของฟรีทั้งหมดนี้เลยนะครับมี airboard ด้วยนี่นะครับผมก็ประมาณนี้แหละสำหรับกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับทีนี้มาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับกิจกรรมท่าปักธงแล้วก็ skin ปืนมีท่าทางอะไรกันบ้างนะครับไปเราไปดูกันเลยนะครับผม นี่เลยนะครับสำหรับนะครับกิจกรรมนะครับแบนเนอร์ที่อัปเดตในส่วนเพจ Garena Free Fire Thailand นะครับพี่ก็นำข้อมูลมาเล่าสู่กันฟังนะครับมาอันนี้ก็จะบอกให้ชัดเจนเลยว่าไฮไลท์ไอเทมเดือดรับปีขาน2565นั่นเองนะครับเรามาเริ่มต้นที่วันที่7นะครับนี่เลยนะครับเป็นคาตานะใหม่นะครับโอปป้านะครับซาลังเฮโยนั่นเองครับคาตานะตัวนี้พี่รีวิวในช่องแล้วนะครับใครที่อยากดูเต็มๆคลิปเต็มๆไปดูในช่องได้เลยนะครับพี่รีวิวแบบคลิปเต็มๆไว้แล้วนะครับผมก็จะเป็นคาตานะตัวนี้เลยสีม่วงบอกเลยว่าโคตรสวย นะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์นะครับผมนะไว้ใต้คลิปนี้เลยกันแล้วกันนะครับหรือว่าจะแปะตัวไอไว้ก็ได้นะครับผมหาดูได้เลยแล้วว่าใครอยากจะดูเต็มๆเนี่ยกดเข้าไปดูในช่องพี่ได้เลยนะครับมีอยู่นะครับลงไว้เมื่อวานนะครับทีนี้เรามาดูวันที่8กันดีกว่าไฮไลท์ทีเด็ดของเรานะครับนี่นะครับวันที่8มกราคมนะครับเติมปุ๊บรับปั๊บนะครับรับท่าทางนะครับซัดทะลุจอเป็นท่าทางไหนมาเดี๋ยวพี่พามาดูก่อนเป็นท่าทางตัวนี้นี่นะครับนี่นะเท่ปะเติมปุ๊บรับปั๊บแต่ไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นะครับไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่ให้พี่เดาน่าจะ499 399ประมาณนี้299อาจจะไม่ได้นะครับประมาณนี้แต่มี99ลงท้ายแน่นอน นะครับเดี๋ยวพาไปดูท่าทางเต็มๆกันดีกว่าเป็นยังไงนะครับนี่เป็นอย่างนี้ นี่ประมาณนี้เลยนะครับเท่ นะครับนี่ปู้สัตว์ทะลุจอโอ้โหเท่นะครับผมเป็นท่าทางใหม่ล่าสุดนะครับเป็นท่าทางใหม่ล่าสุดเลยเป็นท่าทางตัวนี้เลยนะครับผมดูอีกรอบ โคตรเท่เนี่ย ปั๊บสัตว์ทะลุจอไป ปัวนี่เป็นไง โอ้โหเท่จัดๆนะครับประมาณนี้แล้วก็ที่สำคัญนะครับฝั่งขวามือเป็นท่าปักธงนะครับกิจกรรมขุนพลโจรสลัดนะครับผมพร้อมกับชุดเนี่ยเห็นไหมข้างหลัง2ชุดผู้ชายผู้หญิงแล้วก็ท่าปักธงอยู่ตรงกลางนั่นเองเนี่ยดูจะชัดๆยังนะครับท่าปักธงเซิร์ฟไทยนะครับผมตอนนี้กลับมาวันที่8นะครับแต่ยังไม่แน่ใจว่าเป็นกิจกรรมอะไรแต่พี่ให้เดานะ ต้องเป็นกิจกรรมแข่งขันกันแน่นอนนะครับต้องใช้เพชรเยอะแน่นอนพี่บอกเลยในส่วนนี้เนี่ย แข่งขันกันแน่นอนเพราะว่าถ้าเป็นกิจกรรมแบบว่าถ้าเป็นกิจกรรมตู้สุ่ม8ทีเนี่ยมีดราม่าแน่นอนนะเพราะว่ามันเป็นท่าทางที่ ก่อนหน้านี้เขาสุ่มแข่งกันหมดแสนเพชร200,000เพชรนะครับบอกเลยว่าหมดเยอะนะครับถ้าเอามาตู้สุ่ม8ทีเนี่ยบอกเลยว่ามีดราม่าแน่นอนนะครับก็ประมาณนี้แหละสำหรับกิจกรรมวันที่8ท่าปักธงมาวันที่8มกราคมนั่นเองนะครับส่วนวันที่9นะครับก็จะมี skin ปืนนะครับ MP40 นะครับมีสกาไททันนะครับแล้วก็มี skin ปืนตัวนี้นะครับผมนะ AK หรือเปล่านะครับผมนี่ AK เนาะ นะครับเดี๋ยวพี่พามาดูกันเลยนะครับสำหรับ MP40 ตัวนี้เป็นยังไงนะครับผมบอกเลยว่า damage โคตรโกงเลยนะ skin ปืนตัวนี้นะครับพี่ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละ GM ส่งมาให้พี่รีวิวนะครับก่อนหน้านี้แล้วนะครับอยู่ตรงไหนเอ่ยตรงนี้นี่มาดู กระบอกนี้เลยดู damage เด damage บวก2นะครับอัตราการยิงบวก1แม่นยำลบ1นั่นเองนะครับโอ้โหระยะจูบนี่แบบหัวแตกกระบาลแยกเลยนะครับเนี่ยกระบอกเนี้ย นะครับแล้วเอฟเฟกต์แบบสุดจริงๆดูโคตรสวยนะปั๊บเนี่ย ดูเอฟเฟกต์เดโอ้โหเอาเรื่องนะครับเอาดูใกล้ๆนี่เอฟเฟกต์ จะเป็นเหมือนแบบว่า มีสีสีนะครับผม สีสีสี่มุมแล้วก็เป็นสเก็ตปืนออกมาประมาณนี้เลยมีเอฟเฟกต์สายฟ้าข้างๆนะครับโอ้โหเท่จัด damage บวก2ยังไงก็แรงนะครับยังไงก็แรงนะครับ damage อะดู โอ้โหก็ประมาณนี้แหละสิ่งที่จะอัปเดตเข้ามานะครับแล้วก็อีกชุดผู้ชายเนี่ยไม่รู้ว่าจะอัปเดตเข้ามาตอนไหนนะครับสำหรับชุดผู้ชายตัวนี้สีดำตัวนี้นี่ครับนี่เป็นแพ็คนี้ ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนนะครับบอกเลยว่าโคตรเท่ดูดิ ทรงผมนี่ทรงเกรียนนักเรียนไทยเลยนะดูดิใส่แว่นตาด้วย โอ้โหเท่จัดๆนะครับนี่เป็นชุดไม่มีเอฟเฟกต์นะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเยอะเลยครับเป็นชุดดำๆเฉยๆนะครับนี่ประมาณนี้ นะครับแล้วก็มีอะไรหรือเปล่าไม่น่ามีอะไรละนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ขอดูกิจกรรมอื่นๆก่อนว่า มีอะไรกันบ้างนะครับเผื่อยังไม่ได้รีวิวนะครับเผื่อน้องๆหลายคนไม่ได้รีวิวในส่วนนี้พี่ไม่ขอกดแลกแล้วกันนะเพราะมันเป็นโทเค็นแบบรับมาฟรีเนาะนะครับรับมาฟรีที่แบบรับโทเค็นกิจกรรม bug ตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับพี่ก็เลยไม่อยากขอแลกเลยละกันนะครับผมในส่วนของฟรีก็สามารถแลกได้แล้วนะครับผมเนี่ยเห็นปะพี่ก็แลกไป3อย่างละรูปปั้นนะครับกระเป๋าแล้วก็ skin ปืนนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แหละมาบอกข่าวดีกันว่าท่าปักธงมาแล้วนะครับรอเตรียมเพชรกันไว้ได้เลยนะครับวันที่8มกราคมที่จะถึงนี้นะครับพี่ก็เตรียมเพชรเหมือนกัน 90,000 เพชรเนี่ยจัดแน่นอนนะครับรอกันได้เลยพี่มีมารีวิวกิจกรรมนี้แน่นอนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้กราบคำว่าสวัสดีครับ